สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝันนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับกลิ่นอายความสวยงามของดอกไม้ในช่วงหน้าหนาวในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ที่หลายๆคนคงจะรู้จักและได้ยินชื่อเสียงกันนะครับ วันนี้เราจะไปสัมผัสกลิ่นอายความรักกับ I Love Farm สวนดอกไม้ลำดับต้นๆของเมืองเชียงใหม่นะครับ ที่เป็นผู้จุดประกายสวนดอกไม้ที่อยู่ในชุมชนนะครับ ยังจะมาเที่ยวงานปอยเลยนะครับ ตอนนี้มารอคิว รอคิวที่จะขึ้นรถ ก็จะมีบัตรบัตรสีฟ้าเนี่ยนะครับ รอขึ้นรถ รถรถซาเล้งเนี่ยนะครับ เราได้คิวที่แปดสิบเจ็ดก็จะขึ้นต้องบอกว่าเป็นกระแสของผู้คนที่เดินทางมาก็จะเห็นว่าสาวๆนะครับ แต่งตัวในชุดสีขาวสวยๆ มารอที่จะเข้าชมสวนก็เป็นอีกเสน่ห์และสีสันหนึ่งของสวนดอกไม้ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับคนนั่งยี่ทุกวันนะครับ
นักทุกวันครับ
วัน
วันนั้นเจอฟังเนาะ
ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์กับยังเต็มอยู่เนี่ยเหรอครับ
มัน <chuckles> มัน มันต้องว่า มันต้องว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ มันเท่าเดียวกันหมดอะครับ
อ๋อ ครับ
ยิ่งยิ่งวันหยุดเนาะ
ครับ
อ่า
เยอะกว่าเดิมเนาะ
วันหยุดเกียรตินักกว่าวันธรรมดานะครับ
ครับ ตั้งในผมมีที่จอดรถอะครับ
มีที่จอดครับ
อ๋อ
ต้องมาจอดที่นี่ที่เดียวครับ
ครับเข้าท่าดีเหมือนกันนะ มันจะได้เห็นที่กันกันแล้วนี่ไอ้ค่ารถนี่ทางสวนหักคือค่ารถนี้ได้เลยหรือว่าจะได้ครับ
ทั้งสวนพักด้วยเลยครับ
อ๋อเข้าท่าดีเหมือนกันเนาะ
ก็ได้รอบก็ได้หรอ
ถ้ามาสามคนได้สิบห้าบาทครับ คนละห้าบาท
ครับ อ๋อ
คนละห้าบาท
แล้วแต่ว่าใครได้จับ
ไป ครับ ยี่สิบบาท
รอบกี่คนเนี่ยเนาะครับ ขากลับนี่ขึ้นคันไหนก็ได้เนาะครับ
ครับขึ้นคันไหนก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวน ไอเลิฟฟาร์ม แล้วนะครับ บรรยากาศก็จะมีลำเหมือง ลำเหมืองเล็กๆนะครับ อยู่ตรงหน้า อืม ตรงนี้จุดเช็คอิน ตรงนี้เป็นจุดบริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะมีที่นั่งรอ ก็จะมีค่าปรับนะครับ ถ้าใครเหยียบดอกไม้ปรับ ห้าร้อย ผู้แจ้งได้รับ สี่ร้อย มีติดสินบนด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อดอกไม้มาเสิร์ฟอีก หนึ่งร้อย อันนี้เป็นข้อความนะครับที่มีการเขียนจุดแสดงบัตร สามคนครับ แต่เราอยู่นานแค่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้จำกัดเวลา
อ๋อ ขอบคุณครับ การเที่ยวชมสวนนะครับ เราสามารถอยู่ในสวนได้นานเท่าที่เราต้องการนะครับ ไม่มีจำกัดว่าอยู่กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ เอาจนคุณสบายใจว่า ตอนนี้เราก็จะเห็นข้างในนี้ก็จะมีทุ่งข้าวบาเล่ด้วยนะ ไปตรงนู้นเลยบรรยากาศที่กว้างใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นวิวที่ค่อนข้างจะสบายตาบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีตึกรามบ้านช่องนะครับ มาบดบังสายตาด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศของท้องทุ่งแปลงดอกไม้สวยๆในสวนนี้นะครับ เวลาเราบันทึกการถ่ายภาพ เราก็จะเห็นธรรมชาติของชนบทของชุมชนในเชียงใหม่ที่อยู่ด้านหลังของสวนนะครับ ก็เป็นการถ่ายภาพออกมาแล้วก็สวยงามครับ ด้านหน้าก็คือแปลงสร้อยไก่ที่หลากสี แปลงนี้เป็นดอกสีส้มนะครับ ที่รอวันบานเต็มที่สลับกับสีแดงนะครับ บางแปลงก็ยังไม่บานเต็มที่นะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่นักท่องเที่ยวที่จะมาในช่วงเดือนหลังๆนะครับ ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้ชมในสวน ต้องขอบอกเลยนะครับว่าที่เชียงใหม่มีสวนดอกไม้สวยๆอยู่มากมายหลายแปลงนะครับ ดอกไม้หลายชนิดแม้ว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกหรือไม่มีเวลาจองที่จะมาเที่ยวชมสวนดอกสร้อยไก่ไอเลิฟฟาร์มแห่งนี้ ก็มีสวนอื่นๆที่อยู่ในริมเหมืองแก้วนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีดอกสร้อยไก่ ดอกคัตเตอร์ ดอกไม้ชนิดอื่นๆ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามช่องของเรา ผมจะเก็บบรรยากาศของสวนดอกไม้ในจังหวัดเชียงใหม่ทยอยมาลงให้ชมกันเรื่อยๆ ด้วยความหวังนะครับว่าจะเข้าทุกสวนเพื่อที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องของเราได้นะครับ กับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝัน เราจะมีความสุขกับสวนดอกไม้ในจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมนะครับ ทริปหน้าเรายังมีสวนดอกไม้อีกมากมายที่บางท่านอาจจะยังไม่ได้ไปสัมผัสหรือว่าไปสัมผัสแล้วนะครับ เราก็กลับมาย้อนดูความสวยงามของแปลงดอกไม้ในช่วงแต่ละวันแต่ละเดือน ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันสำหรับหญิงสาวนะครับที่ชื่นชอบดอกไม้ก็อย่าลืมนะครับนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยน แล้วก็บันทึกเรื่องราวของท่านในวันนี้ ซึ่งเชียงใหม่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีเสน่ห์ของเรื่องอากาศและดอกไม้อยู่แล้ว รับรองว่าปีนี้ไม่ผิดหวังท่านใดที่จะเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me.
We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah.
ดอกสร้อยไก่ช่อใหญ่ๆนะครับกำลังบานรอรับ ผู้คนที่จะเดินทางมาเที่ยว ก็อย่าลืมนะครับ แวะกันมาได้ในสวนแห่งนี้ก็ยังมีทุ่งข้าวบาเล่นะครับ ที่ปลูกเอาไว้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเข้ามาถ่ายรูปกัน ซึ่งเมื่อก่อนถ้าเราจะไปดูข้าวบาเล่เราก็ต้องขึ้นดอยไป ที่เสมิงนะครับ แต่ตอนนี้ ไอเลิฟฟาร์ม ยกมาไว้ที่นี่ อาจจะดูไม่มีสีสัน แต่ก็มีโทนสีที่น่าจดจำเหมือนกันนะครับ กับทุ่งข้าวบาเล่ เสียดายที่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามีทุ่งข้าวบาเล่ ไม่งั้นผมจะแต่งตัวเป็นแบบคาวบอย มาอยู่ในทุ่งข้าวบาเล่แห่งนี้นะครับ ถือเบนโจแมนมาสักตัว ก็คงจะได้บรรยากาศกลิ่นอายแบบยุโรปตะวันตก แต่ที่นี่นะครับก็คือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ภาพจากมุมสูงนะครับ กับแปลงดอกสร้อยไก่ สีแดงสดใสในช่วงที่ อากาศกำลังเย็นสบายพอดีพอดีนะครับ เวลาเรามองดอกไม้ในสวนนะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตา ก็จะรู้สึกว่า สบายอกสบายใจ เป็นความสุขที่อยู่กลางท้องทุ่งนานะครับ ที่ถูกเนรมิตให้กลายเป็น แปลงดอกไม้ ที่นำความสุขมาสู่พวกเรา ที่นี่นะครับ I Love Farm อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าดอกสร้อยไก่ เมื่อนำมาวาง อยู่ในสวนเรียงกันแบบเป็นแถวยาวอย่างนี้ สามารถที่จะ ทำให้เกษตรกรนะครับ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ใครจะไปคาดคิดนะครับว่า ดอกสร้อยไก่ที่เราเคยเห็นมันไม่ค่อยมีค่ามีราคาที่จะพูดถึงมากนัก แต่ด้วยวันนี้ด้วยแนวความคิด ด้วยจินตนาการ ของคนรุ่นใหม่ที่กล้าที่จะบุกเบิก กล้าที่จะทำนะครับ นี่ก็คือแนวความคิดที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทำให้เมืองไทยเราสามารถที่จะมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ด้วยเสน่ห์ของเชียงใหม่ ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วพอมาเจอกับ ดอกไม้สวยๆที่นี่ ก็จะเป็นแหล่งที่จะพักพิงพักอิง หัวจิตหัวใจให้ชุ่มชื้นและมีความสุข กับประเพณีและก็ สวนดอกไม้สวยๆนะครับ เราใช้เวลาอยู่ในสวนนี้ก็นานพอสมควร ก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปนะครับที่ทางสวนได้จัดให้ ก็เลือกถ่ายรูปก็ได้อย่างสนุกสนานนะครับ บอกแล้วไงครับว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องเบียดเสียดแย่งกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวพอมาเสร็จถ่ายรูปเสร็จก็กลับไปก็จะมีกลุ่มใหม่วนเวียนกันเข้ามา ก็ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องมุมการถ่ายภาพ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ จุดนี้ มีโดรนที่เขาใช้ถ่ายรูปรับจ้าง มันก็ค่อนข้างที่จะรบกวนเหมือนกัน ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ ทำให้เสียบรรยากาศเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นมุมที่ นั่งพักนะครับ ก็จะมีดอกไม้ประดับสวยๆงามๆ ตรงนี้เป็น มุมที่ กำลังที่จะกลายเป็นมุมมองใหม่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกัน นี่ก็คือดอกอิ่วหรือว่าดอกน้ำมันนะครับ ที่ในจีนเกาหลีญี่ปุ่นมีบานอยู่มากมาย ตอนนี้บ้านเรา ไอเลิฟฟาร์ม เริ่มนำเข้ามาแล้วนะครับ ดูเหมือนดอกกระหล่ำนะครับ ต้นกระหล่ำหรือว่าดอกผักกาดของทางเหนือ แต่ที่นี่คือดอกอิ่วครับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ดอกสีเหลืองก็จะบานเต็มทุ่ง เราย้อนกลับมาดูความสวยงามของสาวๆนะครับ ที่โพสท่าถ่ายรูปกันเป็นไฮไลท์ก่อนที่เราจะลาจากกันในช่วงท้ายๆนี้นะครับ กับสวนดอกไม้ ไอเลิฟฟาร์ม ในช่วงนี้เป็น ช่วงของดอกสร้อยไก่นะครับ ที่กำลังรอคุณผู้ชมนะครับ หากท่านไหน ที่ยัง ตัดสินใจนะครับ ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเดินทางมาได้ช่วงไหน ก็รีบๆเลยนะครับ ช่วงนี้ดอกสร้อยไก่บานรออยู่ และเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีดอกอิ่ว ดอกน้ำมัน ดอกสีเหลือง ก็จะมีดอกสีเหลือง บานเต็มทุ่ง พร้อมกับดอกไม้ ดอกคัตเตอร์นะครับ ที่กำลังจะบานต่อเนื่องจากดอกสร้อยไก่อีกแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับ และต้องบอกเลยนะครับ ได้ข่าวแว่วๆว่าในอนาคต สวนดอกไม้ ไอเลิฟฟาร์ม จะย้ายจากจุดตรงนี้ไปอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามได้กับการเดินทางของเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมว่า ไอเลิฟฟาร์ม ในวันข้างหน้าจะมีอะไรแปลกใหม่มาฝากคุณผู้ชมให้ได้เข้ามาถ่ายรูปมาสัมผัสกับความสุขความสวยงามของดอกไม้ในเมืองเชียงใหม่กันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต้องขอขอบพระคุณบางท่านเราอาจจะไม่ได้ทักทายกลับไปก็ต้องขออภัยนะครับ แต่จะพยายามนะครับที่จะตอบทุกคำถามตอบทุกความคิดเห็นนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ช่องของเราได้มีกำลังใจในการที่จะนำเสนอเรื่องราวการเดินทางต่างๆนะครับ มาฝากคุณผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ การเดินทางของเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศจะนำมาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ก็เลยต้องนำเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวใกล้บ้านมาฝากคุณผู้ชมที่นี่เชียงใหม่ครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอให้มีความสุขและสวัสดีปีใหม่กันทุกทุกท่านนะครับ กับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝัน สวัสดีครับ